ผลงานซีรีส์วายสุดปังกับคู่จิ้นสุดฮอตโอห์มฟลุ๊ค สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังนะคะ แอดมินอยากขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาทำความรู้จักกับคู่จิ้นโอห์มฟลุ๊คกันค่ะ ทั้งคู่นะคะได้มีโอกาสมาแสดงซีรีส์คู่กันนะคะ ซึ่งเป็นคู่หลักในซีรีส์เรื่องด้ายแดงค่ะ ที่ณปัจจุบันนะคะมียอดวิวสูงถึง 100 ล้านวิวแล้วค่ะ โดยทั้งคู่นะคะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนค่ะ และได้มาเจอกันครั้งแรกนะคะ ในงานเปิดตัวหนังสือค่ะ ทั้งคู่นะคะให้สัมภาษณ์ความรู้สึกตอนเจอกันครั้งแรกคือ พี่โอมเนี่ยบอกว่ารู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาน้องมาก และฟลุ๊คเนี่ยก็บอกว่าส่องส่องไอจีดูครับ และตอนแรกไม่กล้าเข้าหาพี่โอมด้วย ถึงแม้ว่าโอมนะคะจะอายุมากกว่าฟลุ๊คแค่1ปีเท่านั้นนะคะ แต่เขาก็ได้ตกลงกันว่าให้เรียกโอมว่าพี่และเรียกฟลุ๊คว่าน้องค่ะ เพื่อเวลาแสดงซีรีส์คู่กันได้เกิดความเคยชินนั่นเองค่ะ และในซีรีส์เรื่องดังกล่าวนะคะ ทั้งคู่ก็มีเพลงร่วมกันอีกด้วยค่ะ คือเพลงเราจะกลับมาพบกันเสมอ ซึ่งเป็นเพลงส่งท้ายซีรีส์เรื่องด้ายแดงค่ะ หลังจากผลงานซีรีส์เรื่องนี้ได้ฉายออกมาแล้วนะคะ ยังไม่ทันจบซีรีส์เลยนะคะ ก็ได้ผลตอบรับจากแฟนๆเป็นอย่างดีค่ะ และทำให้เกิดกระแสอย่างมากในช่วงเวลานั้นค่ะ และชื่อด้อมของเขานะคะคือ My Blue ซึ่งมาจากการที่ทั้งคู่เนี่ยชอบสีฟ้าและสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ และเมื่อซีรีส์ฉายจบเท่านั้นแหละค่ะ ก็จัดงานแฟนมีตขึ้นมาเลยค่ะ ผลงานที่เขามีร่วมกันนะคะ ค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ต่างๆ งานคู่อะไรยังไงนะคะ รวมถึงพี่โอมและน้องฟลุ๊คยังได้มีโอกาสไปร้องเพลงโปรโมท Free Fire ด้วยค่ะ ซึ่งร่วมร้องเพลงกับนักร้องชื่อดังนะคะ อย่างปู่จ๋าลองใหม่ค่ะ โดยเพลงนี้นะคะเป็นเพลงภาษาเหนือผสมกับการแรปจากพี่โอมนะคะ ฟังแล้วติดหูน่ารักมากๆค่ะ รับชมได้ใน YouTube เลยนะคะ ลองค้นหากันดูค่ะ และสำ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset